เอาเลยครับผมมีต้อนรับเข้าสู่ NT React จะเป็นยังไงถ้าในโลกของ Skibidi Toilet มีเผ่าพันธุ์ใหม่ที่ฆ่าไม่ตาย
ฮะมันคือเผ่าพันธุ์อะไรวะ
มึงต้องรอไปดูเว้ยเตยและเผ่าพันธุ์เนี้ยมันสามารถสร้างอาวุธเองได้ด้วย
อุ้ยมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะ
งั้นรอไปดูเลยดีกว่าป่ะและก่อนที่ไปดูคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยกดไลค์กันด้วยนะครับงั้นไปดูกันเลยนี่ไงเตย โอ้โห เฮ้ย
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
พวกหัวส้วมบุกว่ะตอนเนี้ย
อุ้ยเละเลยว่ะ
ก็น่าดิวะ
อุ้ยมีลงมีโล่มาดิ
เฮ้ย
โอ้ยสู้กันมันเลยว่ะนี่ไง
เอาโยนปืนให้แล้วว่ะ
เอาบอมไปกินดิ
สวยเดี๋ยวมึงรอดูเผ่าพันธุ์ใหม่เปิดตัวแบบสวยงามได้เลยเตย
นี่ใช่ไหมอยู่บนรถนี้ใช่ไหม
เฮ้ยไม่รู้ใช่ปะวะ
มาแล้วจ้า
โห มึงดูมันบุกดิมัน่บุกที่เมืองไหนวะเนี่ย
นี่แน เฮ้ยทีวีเอ้ยระวัง
เฮ้ยมึงดูหัวส้วม
เกือบเกือบเกือบเอ้ยมันกัดขาไปแล้วมั้งเนี่ย
น่ากลัวจัด เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยระวังระวัง
ทำไมมันหน้าตาอ้าว
อ้าวโดนหยุดเวลาเยี่ยม
หยุดเวลามาว่ะปืนหยุดเวลาสวยงามเอามาให้เจ๊
แทงมันเลย
เจ๊โกรธจัดเตยเจ๊โกรธมาก แต่ตัวนี้ไม่ใช่เผ่าพันธุ์ใหม่นะเดี๋ยวมึงไม่ใช่
เออ ใช่เหรอ อ๋อ
คือเผ่าพันธุ์ใหม่เนี่ยสามารถสร้างอาวุธเองได้ด้วย
คือฝั่งตัวดีว่างั้นเถอะ
ใช่ฝั่งเราเนี่ยแหละสร้างอาวุธเองได้และฆ่าไม่ตาย
อืม
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
โหดเลยอย่างนั้นน่ะ
ใช่เดี๋ยวมึงรอดู
มาดิเออตายไหมทีเนี้ย
โอ้พวกสาวๆมากันหมดเลยว่ะ
เซ็กซี่ทุกคนเลยว่ะ เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เฮ้ย
Skibidi
เฮ้ย เอาเฮ้ยเตยไอ้พวกหน้ากากนี่หว่าที่มันเป็นแฮกเกอร์ป่ะ
เออไอตัวนี้ที่มันหนีรอดไง
เฮ้ย
ต้องจัดการต้องจัดการอย่าให้มันรอด
เฮ้ย ทำไมฐานทัพกูเป็นอย่างนี้วะ
ก็โดนเก็บไปแล้วไงนี่แน่
เฮ้ย ไอหัวกล้องเข้ามาแล้ว
เห็นแล้วนะว่าทำอะไรอ่ะ
ดูข้างหลังด้วย
อืมทำอะไรอ่ะ
เจอดาบคาลิเบอร์
นี่แน่
ไอตัวนี้ก็ยังไม่ใช่เผ่าพันธุ์ใหม่นะอย่าเข้าใจผิดยังไม่ใช่เดี๋ยวมีอีก
อ๋ออืม
ยังไม่ใช่เห็นโหดๆอย่างนี้
ตัวใหม่เยอะเลยว่ะอะไรวะ
สุดยอดครับสุดยอด
เฮ้ยระเบิดว่ะ
เหมือนมันจะทำลายฐานทัพที่นี่ปะวะ
กูว่าใช่แล้วแหละติดระเบิดอย่างเงี้ย เยี่ยมเยี่ยมติดเสร็จแล้วโอเค
หุย Speakerman ว่ะ
เหลือตรงไหนอุ้ยดูดิ
โอ้โห มึงดูดิโคตรเท่อะนะ
อาวุธครบจัด
assassin ว่ะ
ว่าออกไปทางนี้
เหมือนแบบ feel ดาบคู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โห
เท่จัดเลยว่ะไอ้น็อต
ใช่ใช่แล้วเหมือนมีตานกอินทรีข้างหลังด้วยเตย
เออเฟี้ยวเกินนี่
เฮ้ยเอาไปลูกบาศก์ ที่มันจะแบบพาวาร์ปได้ไงลูกบาศก์เนี้ย
เออลูกเต๋าเหรอ
โอ้ มันแบ่งกันเป็นสองกลุ่มปะวะ
เอาแล้วนี่แน่มาดิ
อุ้ย ตรงนี้ก็ยังบวกอยู่นะไอ้เตยพวกสาวๆอ่ะ
เออเนี่ย
แล้วหัวส้วมมาไหมนี่ไง
นี่เอ้ย
มาแล้วครับผมเปิดตัว
เฮ้ยตัวดินสอเหรอ
ในโลก Skibidi Toilet สายพันธุ์ใหม่เผ่าพันธุ์ใหม่นั่นเอง
วะ โอ้โห
มาแล้วครับกองทัพหัวดินสอ
โอ้ยอย่างเยอะอะ
นี่มึงดู เฮ้ยหัวปากกาก็มีนี่มึงดูสร้างอาวุธเองได้ครับ
อ๋อ
ที่กูบอกฟึบเอาไป
จัดมาดิ
ใช้ไอ้พวกหัวดินสอ
นี่แน่แทงแม่งเลยแทงแม่งเลย นี่แน่นี่แน
นี่โอ้โหเจาะเอาเจาะเอาเจาะเอา
่ มาดิพร้อมบวก
นี่มึงดูเห็นป่ะว่าตัวมันเป็นเหมือนตัววาดเนาะ
นี่แน่ เออ
เออหุย
นี่ เออตายไหมตายไหม
กูบอกแล้วนะว่าไม่ตาย เป็นอมตะนั่นเองสายพันธุ์เนี้ย
เอ้าเป็นไปได้วะ
เออก็คือโหดอีกแล้วอะ
เออดูดิ
คือโหดอะ
เฮ้ยสุดจัด
เออมีหัวดินสอหัวปากกา
โอ้ยเขียนทุกอย่างก็ได้ดีอย่างเงี้ยวาดอะไรก็โดนหมดอะดิโอ้ย
ก็ใช่ไง วิภาวะมาแล้วว่ะไม่เป็นไร
มาไง
ตรงนี้เราจัดการเองได้
อย่างนี้ก็วาดปืนที่โหดที่สุดให้ได้เลยอะดิวะไอ้น็อต
ก็ใช่ดิวะมันจะวาดอะไรมากกว่านี้อีกวะเฮ้ย อ๋อมันเข้าไปในระเบิดข้างในพวกนี้ก็หนีมาแล้วไง
อื ม
อ๋อ
สุดจัดเอ้ยอะไรอ่ะ
หุย
อ้ายตัวอะไรอ่ะ
หัวส้วมหัวสมองเหรอ
เอ้ยน่าเกลียดอ่ะดูดิ
ก็มึงก็ดูดิเฮ้ย
เอาแล้วไงทุบเร็วๆหน่อยทุบเร็วๆหน่อยมันมาแล้ว
สร้างอะไรหน่อยสร้างอะไรหน่อยวิเอ้า
เอาตัวอะไรอีกอ่ะ
ไททันตัวใหม่เหรอ
โอ้ยตัวใหม่อย่างเยอะอ่ะนี่
ของฝั่งพวก เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันหยุดอ่ะ
ก็โดนดินสอแทงเมื่อกี้ไงไม่เห็นเหรอ
สวัสดีพันธมิตร
Hope you have made it in time.
หวังว่าเราจะ มาทันเวลานะ
โอ้ยเกือบแล้วเกือบไม่ทันแล้วมาช้านิดหน่อยนะเราอ่ะนี่
เฮ้ยเอาไปดูหน่อยครับ
เอาไปดูเลย
Thank you.
ขอบคุณนะ มันคือข้อมูลอะไรวะ
As it was predicted,
ตามที่คาดไว้
G-Man Apocalypse is in their main headquarters.
G-Man อยู่ในสำนักงานใหญ่ หูยเตย
One last
ว่ามีเรื่องไว้อย่างนั้นน่ะ
นี่ฐานสุดท้ายฐานห้องน้ำ หมายเลขหนึ่งตั้ง
Skibidi Toilet Base Number 1
อยู่
เฮ้ยมันคือไททันอะไรวะน่ะ
ตั้งอยู่ที่ไหน กูรู้อยู่ไหนเรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
โอ้โหหัวสว่าน assassin ว่ะ
That is where your female agent must be imprisoned.
เราเชื่อว่านั่นคือ สายลับหญิงของคุณต้องถูกจำคุกว่ะ
However,
เฮ้ยอย่างไรก็ตามเราต้องให้
we must focus on our main goal.
ความสำคัญกับเป้าหมายหลักของเราว่ะ
อ๋อไอ้เพื่อนมันไง
G-Man Apocalypse project cannot be allowed to succeed.
อ๋อ เป้าหมายหลักของมันอะนะ
เออมันบอกอย่าปล่อยให้มันสำเร็จได้เว้ยจีแมนอย่าปล่อยให้มันทำสำเร็จเว้ย
Our aim is about
ภารกิจของเราไม่ใช่การช่วยเหลือว่ะ เอ้าแต่เป็นอะไรอ่ะ
We
เฮ้ย
หรือว่า ค่ายจีแมน
respect your decision.
เราเคารพการตัดสินใจของคุณ
Be safe and if anything happens,
ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นแล้วก็
we hope this can help.
หวังว่านี่จะช่วยคุณได้
อะไรวะ
คือปากกาไงที่มันสามารถวาดรูปเหมือนไอ้นั่นปะ
อ๋อ
ให้อาวุธเด็ดแล้วไอ้เตย
นี่ไงก็มาแล้วไง
เฮ้ย เดี๋ยวนี่คือแผนที่ว่ะ
รู้นะว่าอยู่ตรงไหนอะรู้นะว่าอยู่ตรงไหนอะ
โอ้โห
โอ้ยเอามาซ่อนไว้โคตรไกล
เข้าไปช่วยผู้หญิงใช่ไหม
เออเข้าไปช่วยไงที่โดนจับตัวมา
เออว่ะ เฮ้ย ว่าที่นี่
เฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิดแอบก่อนแอบก่อน
เดี๋ยว ทำไมประตูมันเปิดเองอ่ะ มันแปลกๆนะ
โอ้ย โหแล้วเปิดหลายชั้นจัด
โอ้โหแล้วมีหลายชั้นด้วย
เอาแล้วไง
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
หัวสว่านทำไมเดินกระเพกล่ะ
เพื่อน เพื่อน
เดี๋ยว
เป็นไรเปล่าอ้าว
เกิด อ้าว
อ้าว
เอามึงวิ่งกันออกมาอย่างนี้แปลว่าข้างในต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะ
จะมีอะไรล่ะแสงเขียวๆนี่ไง
เฮ้ย โอ้ ยหัวส้วมเฮ้ย เดี๋ยว
อืม
โอเคช่วยยิงปืนสว่าน
โอ้ยตายหา ใครไหวไปก่อนเลย
ทันไหมล่ะ
ไว้หน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยมันกัดแขน
เฮ้ย
ดึงแม่งเลย โอ้ยตายแขนหายไปข้าง
โห ช่วยมาได้แค่นี้ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วหัวสว่าน assassin ไม่มาช่วยนะข้า
เออเพื่อนแขนนะ
เฮ้ยเดี๋ยว แค่เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่เห็นเราเหรอวะ
เฮ้ยเตย กูว่า
เอาแล้วไงกูว่าหนีดีกว่า
ก็น่าจะดีประตูแรกจะเอาไม่อยู่แล้วนะ
ไปดีกว่ากูว่าไปดีกว่ารีบไปเลย
อ๋อคือพวกนี้มันมาช่วย
อืมไป
สแกน
ปิด
ปิดอีกชั้นหนึ่งถ้าชั้นเมื่อกี้เอาไม่อยู่มาชั้นนี้ โหเศร้าว่ะ
แขนขาด
แขนอะ
โถเพื่อน my friend
อะไรวะน่ะ
my friend แขนด้วน
เฮ้ย
โอ้นี่ไงบอกแล้ว
เอาอย่างนี้จะรอดไหมน่ะโอ้โห
ลีลาไงนั่นไง
อ้าวยิงหมดเลยว่ะ
ว่าตายแล้วแหละ
เครื่องบินกู เฮ้ย
น่าจะกลับบ้านเก่าแล้วแหละดูทรง
ทำไงต่อดีอ่ะ
ไม่นะเพื่อนตาย
มึงต้องให้หัวสวรรค์นักฆ่ามาช่วยแล้วโอ้โหคนที่อยู่ในนั้นตายหมดเลย
โอ้ย นี่แน่
หุ้ย
โมโหแล้วนะ
อะไรแวบๆอะไรแวบๆโอ้โห
ไปเลย
มาแล้วไอ้เตยเฮ้ย
มาดินี่พังไปเลยอุ้ยน้ำแข็งว่ะ
มันอยู่ไหนวะโอ้โห เฮ้ย แข่งได้ด้วยว่ะ
มาดินี่แน่ มาดิ
อ๋อไม่ยังไม่ใช่หัวสว่านแต่เป็นไอ้ดาบคู่
เอ อมาดิ เฮ้ยเริ่มว่ะเริ่มมีอาการเอ้ยโมโหว่ะ
ที่มันวาร์ปได้ฟุบ
ยิง
โดนปะฟุบ
รัวนี่แน่
ฟุบอ้าวเฮ้ยอุด
อุ้ย โอ
อ๋อจับได้แล้ว
้ยแทงไส้ไหลเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย นี่แน่
ไปท้าทายมันอย่างนั้นเลยเหรอ
เอ้ยตายไหมน่ะ โอ้จะรอดไหม
เหลือเหรอ
เออดีไม่ตายโหเกือบตายละ
โอ้จุกจัด เกือบเฮ้ยมันเอาออกแล้วว่าเห็นตามาแล้วอ้าว
เอ้ย เอา
อ้าวเดี๋ยวเออ
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก เอายังไง
คือเข้ามาหลบข้างในก่อนเหรอไอ้เตย
หนีไปทางไหนก็โดน โอ้ท้อว่ะ
ฮะ
นี่แน่ปิด
ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีนะมันลืมเปล่า
เออ
อ้าวไอ้ข้างหน้าจะพยายามจะพังมาอ้าวโอ้โหเหมือนไอ้นั่นป่านละ
อ้าวปาดแล้วปาดแล้วเออตายหาแน่เลย
เอาไงดีอะหนีเสือป่าจระเข้ไรเตย
จะรอดไหมเนาะ
ข้างหลัง
โอ้มันปาดแล้วอะ
ก็นั่นน่ะดิวะ
เอาแล้วไงเอ้ยไอ้นี่มันเปิด
เอ้ย อุ๊ย ทำไม
โอ
นี่มาแล้ว
้ โหมาโคตรช้าเลยอะ
หัวสวรรค์นักฆ่ามึงดูตาด้วยครับโทษทีเนาะ
เออมาช้านะ
เออ อุ้ย และข้างหลังอ่ะ
ดูข้างหลังก่อนเพื่อนมันปราดประตูออกมาแล้วจ้า
เอ อมาเยอะเลยไอ้เตยมาโคตรเยอะ
จะรอดไหมเนาะหลบไปเดี๋ยวจัดการเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลบไป ไอเด็กน้องๆหนูๆ
มาเลยนี่เอ้ยเอาแล้วว่ะ
เฮ้ย ลูกบาศ จำได้ป่ะที่กูบอกอ่ะเอาไป
ไป เนี่ยไปวับกลับเลย
วับหนีกันไป โอเคนะ
ไปหนี แม่ม
เพราะว่าพวกเครื่องบินอะไรมันก็พังหมดแล้วไง
ไปดินี่แน่มาดิ
แล้วเดี๋ยวมึงอ่ะมาเจอกูหน่อย
ใส่เดี่ยวกูหน่อยนี่
มึงมา โอ้โห เอาเรื่องจัด
นี่
ผิวไงเป็นนักฆ่าไงเตย
นี่แน่ มาดิ
โอ้โหให้ลุมว่ะ
ไอ้พวกหัวส้วมนิสัยไม่ดี
ให้ลุมว่ะโทษที
นี่แน่
โทษทีนะ
รังแกคนไม่มีทางสู้
ก็มาดิ
นี่แน่
โหแล้วตัวแม่งแบบ
ต้องฆ่ามันให้
อาวุธเยอะจัดอ่ะ
ปาดมันให้หมดนี่นี่แน่
ฟุบ สวยงาม เฮ้ย
ฆ่าคนไม่มีทางสู้
แล้วตัวใหญ่จะไหวเปล่า
ไปดิจังหวะนี้
ตัวใหญ่อ่ะ
เลือกนักสู้มันพุ่งพล่าน
อ้าว
เฮ้ย
หูมันเปิดหัวออกแล้วว่ะไอ้เตย
หัวสวัสดหัวสวัสดหน่วยซิลว่าไว้เนี่ยโคตรโหดเลยว่ะน็อต
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เสียงมันมาจากข้างนอกนะ
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าต้องไปช่วยตรงนั้นต่อเอาเลยครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมถ้าโลก Skibidi Toilet มีเผ่าพันธุ์ใหม่เป็นยังไงเตย
โคตรโหดเลยอ่ะ
แล้วเผ่าพันธุ์ใหม่แม่งแบบสามารถสร้างอาวุธได้และคือประเด็นคืออมตะด้วย
เออเขียนได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
อย่างชอบเลยนะสำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้และอยากให้พวกเราทำอีกก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย